แม้ท้องฟ้าจะยังมืดมนฉันยืนอยู่คนเดียวเสียงลมกระซิบเบาๆว่าเธอจะไปทางไหน แม้ใจจะหวั่นไหว ยังกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่มีบางอย่างที่ต้องปกป้องไว้ และคำตอบจะไม่ชัดเจนแม้ทางเดินจะไม่แน่นอนแต่ฉันจะไม่หันหลังให้กับคำสัญญาในวันนั้นจะลุกขึ้นแม้ล้มลงผ่านทางจะฝ่าฟันและเจ็บและเท่าไร เพื่อแสงเล็กๆที่ส่องใจใครสักคนเลือกฉันที่ไม่มีใครเห็นแม้ไม่รู้จะจบอยู่ที่ไหน แต่จะเพื่อพวกเขาฉันจะสู้ต่อไป ในเมื่อฉันมีเพียงศรัทธา ในใจฉันมีเพียงเธอ
ณหมู่บ้านอำเภอสมอยที่สงบสุขผู้คนต่างใช้ชีวิตเรียบง่ายและสงบสุข นี่คือโอ๊ตเด็กวัดผู้กำพร้าพ่อแม่ ได้มาอาศัยอยู่วัดจนเติบใหญ่ ไอโอ๊ตพอเวลาว่างมันก็จะชวนพระเล่นเกมอยู่เรื่อย กินอิ่มปุ๊บมันก็เล่นเกม ใช้ชีวิตสบาย
เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านต่างแห่มาดูบ้านที่โดนแช่แข็ง และคนในบ้านก็หายตัวไปอย่างปริศนา ชาวบ้านจึงรีบไปรายงานให้หลวงพ่อทราบ และเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไอโอ๊ตมันตกใจและอึ้งว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
หลวงพ่อจึงแจกของขลังเพื่อเรียกขวัญกำลังใจชาวบ้าน
วันต่อมา ชาวบ้านได้มาพบรอยเท้าที่มีน้ำแข็งเกาะอยู่ ซึ่งมันไม่ใช่รอยเท้าของคนปกติแน่ ชาวบ้านจึงมารายงานให้หลวงพ่อทราบอีกครั้ง และอธิบายรอยเท้าประหลาดนั้น
ด้วยความสงสัยและอยากพิสูจน์ให้รู้ว่า รอยเท้านั้นมีจริงหรือไม่ ไอโอ๊ตจึงตัดสินใจออกสำรวจรอบหมู่บ้าน
บรรยากาศรอบๆ เริ่มเปลี่ยนไป มันทั้งหนาว ทั้งเหน็บ หนาวเพียงไหนก็ฝ่าไป ไอโอ๊ตได้พบกับรอยเท้าน้ำแข็งประหลาด อย่างที่ชาวบ้านเล่าและได้เดินตามรอยเท้านั้นไป ทันใดนั้นเอง ไอโอ๊ตก็ไปเจอกับเงาดำผู้หญิงผมยาว นั่งหันหลัง และกำลังกินอะไรบางอย่าง
ปรากฏว่าไอโอ๊ตมันเจอกับเปรตสาวรูปร่างประหลาด มือและเท้าเป็นน้ำแข็ง ในตาสีฟ้าที่มีแต่ความเยือกเย็น
ไอโอ๊ตมันจึงรีบวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต เปรตสาวได้วิ่งตามไอโอ๊ตและปล่อยพลังน้ำแข็งสุดเย็นเจี๊ยบ แต่โชคดีที่ไอโอ๊ตมันเก่งเรื่องสับเกียร์หมา มันจึงรอด
โชคดีที่ไอโอ๊ตมันอยู่ไม่ไกลหมู่บ้านมากนัก มันจึงหนีได้ทัน ไม่งั้นมันอาจจะโดนแช่แข็งตายไปแล้วก็ได้
ไอโอ๊ตมันรีบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้หลวงพ่อฟังอย่างตื่นกลัว
หลวงพ่อจึงนำมีดกริชศักดิ์สิทธิ์สมัยหลวงพ่อเดินสายล่าท้าผีในรายการให้กับไอโอ๊ต
หลวงพ่อได้พูดมาว่าเอาไว้ป้องกันตัวนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา จงใช้มีดกริชนี้ฟาดฟันสิ่งชั่วร้ายซะ หลวงพ่อตีบวกสิบให้แล้ว เหมือนกับว่าหลวงพ่อได้มอบหน้าที่ปราบผีให้ไอโอ๊ตเป็นในๆ
หลังจากที่ไอโอ๊ตได้มีดกรีดสายเอจิบวกสิบมา มันตาลุกวาว แต่มันหารู้ไม่ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
ไอโอ๊ตได้เตรียมตัวเพื่อไปออกล่าเปรตน้ำแข็งตนนั้น
มันได้นึกถึงวันที่มันได้ไปเจอกับเปรตสาวตนนั้น ไอโอ๊ตมันใจสั่นตื่นตระหนก
หลังจากรวบรวมความกล้า ไอโอ๊ตได้เดินออกจากหมู่บ้านอีกครั้ง เพื่อปกป้องหมู่บ้านสมอยแห่งนี้
ไอโอ๊ตได้เจอรอยเท้าและได้กลิ่นไอความน่ากลัว และสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกอีกครั้ง มันทั้งกลัวและกดดันมาก ไอโอ๊ตได้เผชิญหน้ากับเปรตสาวอีกครั้ง สาวเปรตก็พูดว่า ว่าไงบ่าวหลอ เจอกันอีกแล้วนะ แต่จะเป็นการเจอกันครั้งสุดท้ายนะ <laughs> ไอโอ๊ตได้หยิบมีดกริชบวกสิบออกมา แล้วพูดว่า นั่นสินะ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ เปรตน้ำแข็งได้เปิดฉากโจมตีใส่ไอโอ๊ตที่ปากดีก่อน แต่ไอโอ๊ตสามารถป้องกันไว้ได้ ไอโอ๊ตมันตะลึงในพลังของมีด และพูดว่า ว้าว มีดบวกสิบมันดีจริงๆวะเฮ้ย
เปรตน้ำแข็งยังโจมตีไม่หยุด ไอโอ๊ตก็สามารถรับการโจมตีได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยพลังมีดนั้น
เปรตน้ำแข็งใช้พลังเรียกน้ำแข็งยักษ์ลงมา ไอโอ๊ตมันอึ้งในพลังนั้น และขามันก้าวไม่ออกเพราะความกลัว น้ำแข็งกำลังพุ่งเข้ามาหาไอโอ๊ตแต่มันใช้มีดกรีดของหลวงพ่อ ปล่อยพลังผ่านน้ำแข็งเป็นสองท่อน ถ้าหากเป็นเช่นนี้ต่อไป ไอโอ๊ตจะเสียท่าได้ มันจึงตัดสินใจโต้กลับ แต่เปรตก็รับการโจมตีไว้ได้ ทั้งสองยื้อกันอยู่นาน เปรตน้ำแข็งได้ใช้ท่าไม้ตายทำให้พื้นรอบข้างกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วเท้าของไอโอ๊ตโดนน้ำแข็งเข้าจนไม่สามารถขยับได้
เปรตค่อยๆเดินเข้ามา แต่ไอโอ๊ตมันไม่สามารถขยับได้
ไอโอ๊ตถูกแช่แข็ง แล้วเปรตสาวก็พูดว่า เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะจ๊ะ สติของไอโอ๊ตเริ่มจางหายไป แต่มันนึกอะไรบางอย่างได้
ไอโอ๊ตพยายามนึกถึงคาถาที่หลวงพ่อให้
มันท่องว่า โอม อยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับ fire โอม fire แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอมกสิณไฟ เร่าร้อนด้วยนะโมกสิณธัมโม fire สังโฆดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์ไฟเริ่มลุกโชนขึ้นแล้ว
ด้วยคาถากสิณไฟทำให้ไอโอ๊ตหลุดออกมาได้หวุดหวิด
ไอโอ๊ตไปเจอกับเปรตน้ำแข็งอีกครั้ง แต่เปรตน้ำแข็งก็ยังรับการโจมตีได้อีก
แต่ไอโอ๊ตได้ใช้ของลับคือข้าวสารเสกทำให้เปรตน้ำแข็ง stun ไปสองวินาที ข้าวสารเสกทำมาจากข้าวที่ลงอาคมจากหลวงพ่อแย้ม สามารถทำให้ monster เผ่า ครึ่งคนครึ่งผี stun สองวินาที ไอโอ๊ตจึงใช้โอกาสที่มีค่านี้ โดยใช้มีดกริดบวกสิบของหลวงพ่อ แทงไปหน้าอกของเปรตน้ำแข็งนี้
ไอโอ๊ตได้โค่นเปรตน้ำแข็งได้สำเร็จ
เร่เข้ามาจ้า อาหารแช่แข็งคุณภาพดีจากนอกจ้า
อยากจะเหมาล็อตใหญ่เหรอจ๊ะ ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวจะเตรียมไว้ให้นะจ๊ะ
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ
ทำไมโทรไปไม่ติดเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่
ทำไมต้องทำกันแบบนี้ ฉันจะสาปแกไปทุกภพทุกชาติ แม่รักลูกนะ
ทำไมฉันต้องกลายเป็นแบบนี้ด้วยนะ ในคืนที่ไม่มีใคร ใจฉันยังเฝ้ารอ แม้รู้ว่าเธอจะไม่ย้อนมาอีกแล้ว แสงจันทร์ที่ลอยบนฟ้า เหมือนแววตาเธอก่อนลา ยังติดอยู่ในหัวใจ ไม่มีวันจางฉันไม่อาจย้อนเวลาได้แค่หลับตา แล้วคิดถึงเธอ หากแสงสุดท้ายคือเธอที่ฉันรัก แม้มันสั้นนักก็ยังจะจดจำ ไม่ว่าระยะทางจะไกลเพียงใด ความทรงจำจะไม่ลืมไปเธอคือ แสงสุดท้ายที่ใจฉันเห็